ดีค่ะ
สวัสดีครับหายเรียนตัวเล
ครับ
ข
น้องภูผาอายุกี่ขวบแล้วครับ
ห้าขวบ
โอ้โห ทำไมมันขึ้นเร็วจัง สามขวบพอครับ น้องผาจะไปโรงเรียนแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้น้องผาเรียนออนไลน์แล้วนะครับ น้องผารู้จักเรียนออนไลน์ไหมครับ
รู้จัก
เป็นยังไงครับ การเรียนออนไลน์ เรียนกับใครครับ
เรียกสองคนพี่ตะวันและหลักน้องภูผา
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องผาได้เรียนออนไลน์แล้วนะคร
เรียนักับคุณครู
บโอเค โอเคไหมอ่ะ
จะได้เจอ
นี่เป็นแบบฝึกหัดที่ใครทำให้น้องนะ
แม่คะ
อ๋อเป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นรูปอะไรอ่ะ
ตัวเลข
มีรูปตัวเลขแล้วเป็นภาพอะไรครับ รูปภาพอะไร
เลขหนึ่งเหมือนฝาทุ่ง
รู้แล้วนี่เป็นภาพอะไรครับ เนี่ยเป็นภาพ
ตัวเลข
รู้แล้วเป็นภาพตัวเลข <laughs> เป็นรูปอะไรเนี่ยเป็นรูปอะไร
เลข เลขหนึ่ง
<laughs> พี่ตะวันขำน้องใหญ่ อ่า เลขหนึ่งมันอยู่ในอะไรเนี่ย มันใส่อะไรไว้เนี่ย มันใส่อะไรไว้อ่ะหืม
ใส่
หืมนี่เป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นรูปอะไร มีหลายดอกเลยเขาเรียกว่าดอกอะไรเนี่ย
ดอกอะไร
หืม
ดอก
ดอกอะไรเนี่ย แม่วาดแม่ทำเป็นรูปดอกอะไรให้น้องครับ เนี่ยเป็นรูปอะไร เป็นดอก
ดอกไม้
เออ เป็นดอก <laughs> เป็นตัวเลขอยู่นั่นแหละ <laughs> น้องก็ยังไม่เข้าใจคำถาม เออ ดอกไม้ใช่ไหมครับ เออ ดอกไม้มีเยอะแยะหลายดอกเลยใช่ไหมคะ
ยางลบอะไรนะ
เดี๋ยววันนี้น้องภูผาจะต้อง แยกจำนวนตัวเลขที่แม่ตัดไว้ให้นี่ แม่มีจำนวนตัวเลขตัดไว้
เยอะมากเลย
เยอะมากเลย ในนี้จะมีตัวเลขจำนวนหนึ่งถึงสิบเหมือนที่น้องภูผาเรียนเลยใช่ไหมคะหนึ่งถึงสิบแต่วันนี้น้องผาจะต้องมาแยกเลขหนึ่งน้องผาก็ต้องมาแยกใส่ตรงนี้
อือหือ
ดูสีด้วยแม่ติดไว้สีอะไรอ่าพอเลขสองก็ต้องเป็นสีเขียว เลขสามก็ต้องเป็นสีฟ้าตามไปเรื่อยๆจนถึงเลขสิบเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องผาต้องค้นหาตัวเลขในนี้มาติดหยิบตัวไหนก็มาติดให้มันถูกดอกของมัน โอเคไหมครับ
นี่สีอะไรครับ
อันนี้มันเป็นสีสะท้อนแสง
ของแฝง
ใช่ เป็นสีสะท้อนแสง
นี่สีส้ม
ใช่ นี่สีส้มถูกแล้ว อันนี้มันออกชมพูแต่ชมพูอ่อนๆ อันนี้เป็นชมพูเข้มๆ
อันนี้สีส้ม นี่สีส้ม
ใช่ นี่สีอะไรอ่ะ นี่สีอะไร
สีเขียว
อ่านี่สีอะไรครับ
สีฟ้า
ครับ
สีแดง
อันนี้ครับ
สีเหลือง
ครับ อันนี้สีอะไรครับ
สีขาว
ใช่ นี่สีอะไรครับ
สีเหลือง
นี่ก็สีเหลืองเหมือนกัน แต่เป็นเหลืองอ่อนกับเหลืองเข้มใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้องผาต้องหยิบตัวเลข อ้อลืม อันนี้สีอะไรลูก แบบนี้สีอะไร สีอะไร
สีน้ำตาล
ใช่ สีน้ำตาล อ่า เพราะฉะนั้น อ่า เดี๋ยวทบทวนตัวเลขกันอีกหนึ่งรอบ เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเหมือนฝาธง เลขสองเหมือนคอเป็ด
เลขสามเหมือนนกบิน
เลข
เลขสี่เหมือนเก้าอี้
เหมือนเก้าอี้
เลขห้ามีหลังคา
ห้ามีหนังค่ะ
เลขหก
หกเหมือนคอเป็ด
เหมือนขอเบ็ด เลขเจ็ด
หักลงมา
หักลงมา เลขแปด
เลขแปดเหมือนไข่แฝด
เลขเก้ามีหัวโตโต
หัวโตโต
เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์โอเค
หนึ่งอยากฟูน
อ่ะน้องผาก็หยิบมาอ่ะยกตัวอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างเช่น น้องผาหยิบมาอ่ะน้องผาหยิบได้หมายเลขนี้ อันนี้คือหมายเลขอะไรครับ
เลขหนึ่ง
อ่ะน้องผาก็ต้องมาติดที่ดอกไม้อันไหนอ่ะทำเอาทีละดอกเอาทีละกลีบอ่ะเลขหนึ่งน้องผาติดอันไหน
ยังไง
เอออย่างนั้นแหละเดี๋ยวเราจะใช้กาวติด ใช่ เราต้องติดให้เลขหนึ่งตรงๆ ถ้าเลขหนึ่งแบบนี้ไม่เอานะ ติดแบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่เอานะ ไม่ได้คะแนนนะ แบบนี้เลขหนึ่งหัวทิ่มอย่างนี้ไม่เอานะ เพราะฉะนั้นติดเวลาติดต้องติดอย่างนี้ โอเคไหม เดี๋ยวแม่จะเอากาวไว้ให้ เข้าใจไหมอ่ะน้องผาลองหยิบมาหนึ่งหมายเลขดูซิ เอาหมายเลขอะไรดีอ่ะน้องผาหยิบมา
หมายเลขสอง
หยิบหมายเลขไหนก็ได้ลูกอ่ะอ่ะ
เลข
เพราะว่ายังไงน้องผาก็ต้องติดทุกอัน อ่า น้องผาอยากได้หมายเลขสองอ่ะน้องแม่หมายเลขสองผาต้องติดตรงไหน
ติดตรงนี้
ใช่ อ่าน้องผาก็วางไว้เดี๋ยวเราจะใช้กาวติด อ่าลองอีกสักหนึ่งหมายเลขสิ
ต่อไป
อ่าน้องผาจะน้องผาอยากได้เลขอะไรอ่ะแล้วแต่
เลขสาม
อ่าเลขสามน้องผาต้องติดตรงไหน ติดดอกไหนครับ โอเค น้องผาเข้าใจโจทย์ไหม
โอเค
โจทย์ที่แม่อธิบายให้ฟังอ่ะ เข้าใจไหมครับ
อยากเอาสีส้ม
อ๋อ เลือกสีได้ด้วย อ่ะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกสีแล้วก็ให้ถูกสีให้ถูกเลขด้วยนะ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
พร้อมจะไปทำกันไหมครับ
พร้อมครับ
โอเค ใช่ ถ้าเลขสี่ก็ต้องติดตรงๆด้วยนะ ถ้าติดแบบนี้แม่ก็ไม่ให้คะแนนนะ ติดสี่หัวทิ่มนี้ไม่เอานะครับ เข้าใจไหมลูก โอเค น้องผาพร้อมไปทำไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
อ่านี่แม่มีกาวให้ เดี๋ยวเราจะใช้กาวนะครับ โอเคไหมครับ
แม่แม่
เออ โอ้น้องผาวางเลขสี่ตรงใช่ไหม โอเค
น้องพาหมุน
เลย อ๋อ น้องผาต้องหมุนใช่ไหมครับ โอเค วันนี้น้องผาก็จะเรียนในเรื่องจำนวนนับ แล้วก็เรื่องการแยกสีนะคะ จัดประเภทของตัวเลขว่าเลขหนึ่งอยู่ตรงไหน เลขสองอยู่ตรงไหน เลขสามต้องอยู่ตรงไหน
แล้วฟัง
แล้วก็ให้ถูกสีตามที่แม่กำหนด โอเคไหมครับ
เลขเจ็ดหักลงมา
ใช่ โอเค พร้อมไหมยังไปทำกันเลยไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ครับ